สวัสดีครับผม นายชวลิตชมสานะครับผู้ใหญ่บ้านบางไทรหมู่สี่ครับตำบลกำแพงอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ในมื้อนี้นะครับก็ทางพัฒนาชุมชนหรือว่าเกี่ยวกับโครงการ ของหนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านนะครับเกี่ยวกับ การพัฒนา รั้วกินได้หรือว่าเกี่ยวกับปลูกผักสวนครัวนะครับรวมกับชาวบ้าน ก็เป็นระยะทางอยู่ประมาณ สองกิโลครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ ในการทำนะครับก็คือ
ค่ะ
คาดว่าจะให้อยู่เสร็จภายในประมาณสองหรือสามเดือนนะครับก็ให้ชาวบ้านนะครับ ร่วมกิจกรรม เกี่ยวกับปลูกผักสวนครัวหรือว่ารั้วกินได้ ตามถนนหนทางนะครับ ตามเครื่องหัวเครื่องห้าวเฮานะครับก็คือ ในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับเป็นก็ได้ สร้างมาอยู่เรื่อย แล้วชาวบ้านก็กำลังมีกิจกรรมก็คือปลูกเพราะว่าจะเป็นผักสวนครัวหรือมะนาวหรือว่า ผักชนิดต่างๆนะครับ เป็นผักบุ้งผักอย่างต่างๆพวกสมุนไพรน้ำนะครับ ในช่วงนี้ก็ กำลังดำเนินการอยู่นะครับก็ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับก็คงจะเป็น มอบให้ทางชาวบ้านหรือว่า ชุมชนของเราร่วมกันนะครับ เกี่ยวกับ รั้วกินได้ในส่วนนี้นะครับก็
เฮ็ดเป็นตัวอย่างเพราะว่าผมก็ปลูกบักนาวมีบักนาว มีบักฮวง ก็ผักพืชผักมันก็ขึ้นมานำ ตามธรรมชาติก็คือผักไส้เฮานี่แหละผักไส้หน่อยผักไส้ขี้นกเฮาผักธรรมดา ก็เฮ็ดเป็นตัวอย่างเพิ่น
ค่ะเฮ็ดแล้วมันดีจั่งใดค่ะ
เฮ็ดหรือก็คือมันก็ได้กินหน่วยมันก็กินไปเรื่อยๆนะครับเพราะบักนาวพันธุ์นี้มันเป็นหน่วยบ่ขาด ก็เพื่อนเพิ่นก็มาขอกินไปกินนำกันหมดคุ้มหมดควงก็บ่หมดครับสองสามต้นอยู่นี่
ค่ะ
อืม
อ่า แล้วท่านมองว่าถ้าเฮ็ดได้คือกันทุกเรือนแบบนี้สิดีกับพี่น้องเราจั่งใดคะ
ผมว่าดีมากเลยครับเป็นเฮ็ดได้เฮียนละสองสามต้นหรือต้นบักฮุ่งเฮียนละสามต้นสามต้นหรือต้นหนึ่งก็ผมว่าการเฮ็ดเหมือนบ้านนี่ดีครับ บ้านเฮาก็สิบ่ได้ซื้อกันกิน ผู้ใดมีหยังปลูกหยังก็ขอกันกินได้ครับ เปลี่ยนกันกินได้เอาอยู่ในบ้านเฮาก็เลาะแข้งหัวไปเฮาก็บ่ได้เปลียงพื้นที่หลาย ปลูกต้นบักนาวจั่งซี้ก็ยั่งยืนปลูกปีหนึ่งเฮาก็ได้โดน ครับผมนี่ผู้ใดอยากปลูกกล้วยก็ปลูกไป ปลูกบักฮุ่งก็ปลูก ปลูกแล้วแล้วก็แลกเปลี่ยนกันก็ได้ผู้ใดมีอันหนึ่งก็มีอันหนึ่ง ครับผม
มีทางทางในช่วงนี้นะครับก็กำลังศึกษาหาแนวทางกับปรึกษากับทางป่าชาวบ้านอยู่เพิ่นก็แนะนำว่าให้ปลูกจังขี้ไร่กะ กระถางบ้านละ สี่หากระถางแลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนสินค้าหรือว่าแลกเปลี่ยนกันกิน
ก็คาดว่าอีกสองเดือนนะคะ ถ้าเรามาบ้านฮ่องทรายนะคะเราก็จะเห็นถนนกินได้เต็มระยะทางสองกิโลเมตรนะคะ
ครับผม